สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฬามณี บุญเฉลียว เลขที่ 40 ชั้นม.6/1 วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ o-net ปี 64 ข้อ 24 ค่ะ ข้อมูลเชิงปริมาณชุดหนึ่ง ได้จากกลุ่มตัวอย่าง 10 ตัวดังนี้ 90 110 120 120 120 130 130 140 140 150 ถ้าเพิ่มตัวอย่างอีกตัวหนึ่ง ซึ่งมีข้อมูลเป็น 125 แล้วค่าวัดทางสถิติในข้อใดจะเปลี่ยนไป เราจะเพิ่ม 125 มาตรงนี้นะคะ คือค่าตรงกลาง พิสัยค่ะ เราจะหาจากค่ามากที่สุด ลบค่าน้อยที่สุดนะคะ ก็คือ 150 ลบ 90 จะเท่ากับ 60 นะคะ ข้อมูลชุดเดิมจะได้ 60 ข้อมูลชุดใหม่ก็จะได้ 60 นะคะ ฐานนิยมค่ะ คือ 120 คือค่าที่ซ้ำกันมากที่สุดนะคะ ข้อมูลที่คือค่าข้อมูลที่ซ้ำกันมากที่สุดนะคะ มัธยฐาน คือค่าตรงกลางจะเอา 120 บวก 130 หาร 2 จะได้เท่ากับ 125 ค่ะ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตจากสูตรนะคะ x bar เท่ากับซิกมา xi ส่วน n เอาข้อมูลทั้งหมดมาบวกกันจะได้ 1,250 หาร 10 นะคะ คือจำนวนข้อมูลทั้งหมดค่ะ จะเท่ากับ 125 ข้อมูลชุดเดิมจะเท่ากับ 125 นะคะ ข้อมูลชุดใหม่ก็จะได้เป็น 1,250 บวก 125 หาร 11 จะเท่ากับ 125 ค่ะ ส่วนข้อนี้จะตอบส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ ข้อต่อไปข้อ 32 ค่ะ นาตาชาบันทึกความดันโลหิตมีหน่วยเป็นมิลลิเมตรปรอท ในขณะที่หัวใจบีบตัววันละ 1 ตัว เป็นเวลา 15 วัน โดยเรียงข้อมูลจากน้อยไปมาก ดังนี้ค่ะ 116 117 120 120 121 123 124 124 125 128 129 130 133 149 151 ถ้าค่านอกเกณฑ์คือข้อมูลที่มีค่าน้อยกว่า Q1 ลบ 1.5 คูณ Q3 ลบ Q1 หรือข้อมูลที่มีค่ามากกว่า Q3 บวก 1.5 คูณ Q3 ลบ Q1 แล้วผลบวกของค่านอกเกณฑ์ทั้งหมดของข้อมูลข้างต้นเท่ากับเท่าใด เราจะมาหา Q1 ก่อนนะคะ จากสูตร position QR ค่ะ เท่ากับ R n บวก1ส่วน4 Q1 เท่ากับ1ส่วน4คูณ1 n บวก1จะได้เท่ากับ1ส่วน4บวก10คูณ15บวก1ค่ะ ก็จะได้1ส่วน4 16 Q1 จะเท่ากับ4นะคะ ต่อไปเราจะมาหา Q3 กันค่ะ สูตรเหมือนเดิมเลยนะคะ 3ส่วน4แล้วก็จะได้เท่ากับ3ส่วน4คูณ15บวก1 Q3 นะคะ จะได้เท่ากับ12ดังนั้น Q1 เท่ากับ120 Q3 จะได้เท่ากับ130นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อมูลที่มีค่าน้อยกว่า จากสูตรนะคะที่เขาให้มา Q1 ลบ 1.5 คูณ Q3 ลบ Q1 จะได้เป็น120ลบ 1.5 คูณ130ลบ120ค่ะ จะได้เท่ากับ120ลบ 1.5 อันนี้ลบกันจะได้10นะคะ ก็จะเท่ากับ105ค่ะ อันนี้น้อยกว่า อันนี้ค่าข้อมูลที่มากกว่านะคะ จะได้จากสูตร Q 3บวก 1.5 คูณ Q 3ลบ Q 1 Q 1ก็ห้องนะคะ เท่ากับ130ลบบวก 1.5 130ลบ120จะได้เป็น130บวก 1.5 คูณ10เท่ากับ130บวก15จะได้เป็น145ไม่มีค่าไหนที่น้อยกว่า105ค่าที่มากกว่า145คือ49และ151จะได้ค่านอกเกณฑ์49และ151นะคะ ดังนั้น ค่านอกเกณฑ์ ทั้งหมด เท่ากับ149บวก151เท่ากับ300ค่ะ ขออภัยค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ